สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องไลฟ์สดของครูนนงนะคะ เดี๋ยวขอปิดเสียงจังหน่อยนะ มาวันนี้ก็มาแจกแอปนะคะ แจกแอป YouPick ฟรีฟรีแอปบนมือถือนะ ขออนุญาตไป เชิญเพื่อนๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณน้อยร้อยล้าน คุณน้อยร้อยล้านมาแล้วนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับจากฝั่งมาเลเซียเนาะ เข้ามาแล้ว เดี๋ยวพี่ ขอแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ขอวางลิงก์แป๊บหนึ่งนะ สบายดีเนาะทั้งปุ่น ขอแชร์ลงกลุ่มแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด ให้ฟังไอ เรื่องความเป็นมาของแอป YouPick นะคะ สวัสดีค่ะ คุณเป่งสุรี ราชินีพันล้านนะคะ เดี๋ยวขอไปวางลิงก์แป๊บหนึ่ง <laughs> ว่าจะออกเมื่อไหร่ตอนบ่าย 3ไม่ทันเวลาค่ะ โทรศัพท์น็อก โทรศัพท์น็อกรอแป๊บหนึ่งนะคะ ใครเพิ่งจะเข้ามานะคะใจเย็นๆนะคะออกไปแชร์ <laughs> ออกไปแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ มาก่อนอื่นเราจะมาฟัง ไปไหนละเดี๋ยวเปิดให้ฟังก่อนนะแป๊บหนึ่ง เป็นยังไงคะน้องน้อย ที่มาเลเซีย ร้อนไหมร้อนตับแตกเลยเนาะร้อนมากๆเลย ห่อนห่อนห่อนหลายหลายอีพ่ออีเมียข่อยเอ้ย บ่รู้สิห่อนยังไงเนี่ย กดพัดลมก็จ่อกลางคืน ไอก็ไอเด้อเด็กน้อย เปิดแห้งหลายก็บ่ได้ พัดลมอ่ะ พูดถึงพัดลมเปิดแห้งหลายก็บ่ได้เนาะ วันนี้เราจะมาแจกแอปอีกเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ ภาพชัดเสียงชัดบอภาพชัดเสียงชัด สวัสดีค่ะมีแค่นี้พี่ พอมีที่พอมีใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาแจกแอปบนมือถือนะทุกท่านแจกแอปบนมือถือ แจกแล้วไปเฮ็ดอีหยังล่ะ ไปช็อปค่ะ สินค้าเนี่ยอยากได้อีหยังก็ไปช็อปเอา อยากได้แมสปิดปากก็ไปช็อปเอา เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิเปิดเข้าไปช็อป จะไปช็อปให้ดูนะคะว่าคือ ช็อปอะไรช็อป Youpik มาแล้ว ภาพชัดเสียงชัดไม่เอ่ยสแลกมาให้น้ำแน่ผู้ใดอยู่จังหวัดใดเนาะคันผู้ใดอันเคยเข้ามาแล้วกะบ่ต้องสแลกคันผู้ใดไม่อยู่กับสแลกให้แน่จ้ะ อ่ะ มาเร็วเร็วเร็วแล้วเดี๋ยวจะไปถามพี่พึ่ง กดไปถามพี่พึ่งก่อนว่าแอปนี่คือแอปอะไร นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ฟังไหม มา ฟังไปพร้อมๆกันเลย
150 ล้านคน โดยประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้โซเชียลเป็นอันดับต้นๆของโลก ซึ่งจากรายงานของ Global Digital Report 2019 พบว่า 51%ของคนไทย
เห็นไหมคะ
ซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย
นี่แหละค่ะแอป
ทำให้เรามองเห็นโอกาสในการผนึกกำลังกับแบรนด์และร้านค้า เพื่อสร้างระบบที่มั่นคงยิ่งขึ้นนอกจากนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์โควิด
เสียงชัดบ่
ผู้บริโภคได้หันมาซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้น และสำหรับแบรนด์ช่องทางออนไลน์เป็นช่องทางที่ทุนต่ำเมื่อเทียบกับออฟไลน์ ดังนั้นปีนี้จึงเป็นปีที่ผู้บริโภคจะถูกเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้ซื้อมาเป็นผู้ทำการตลาดให้กับแบรนด์ในเวลาเดียวกัน Youpik เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคได้ผันตัวเองมาเป็นนักการตลาดออนไลน์ ด้วยการโปรโมทสินค้า และบอกต่อโปรโมชั่นในโลกโซเชียล รวมไปถึงการสร้างกลุ่มสังคมนักช็อปออนไลน์ของตัวเองได้อีกด้วย การโปรโมทสินค้าจากแพลตฟอร์ม
ฟังนะคะนักช็อป
Youpik จึงถือเป็นการทำการตลาดแบบตรง เพราะผู้ที่จ่ายค่าคอมมิชชั่น เมื่อการโปรโมทสำเร็จคือแบรนด์หรือร้านค้านั่นเอง โดยมีค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 60% Youpik เป็นสตาร์ทอัพภายใต้เครือ Lazada ประเทศไทย ซึ่งเป็นอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของประเทศสนับสนุนอยู่ ทั้งในด้านของเทคโนโลยีและโลจิสติกส์ Youpik มีสินค้าแบรนด์และร้านค้าต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่สินค้า ทั้งแฟชั่น beauty อุปโภคบริโภค แม่และเด็ก และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การซื้อสินค้าบน Youpik เป็นการซื้อสินค้าจากแบรนด์และร้านค้าโดยตรง โดยมี Youpiker เป็นผู้โปรโมทและแนะนำ นอกจากนี้ Youpik มีการจัดทำแคมเปญเพื่อส่งเสริมการตลาดอย่างต่อเนื่อง เพิ่มการมองเห็นให้กับแบรนด์ มี community ที่ช่วยตอกย้ำในการบอกต่อของสินค้า Youpik มีทีมงานประเทศไทยที่คอยสนับสนุนตั้งแต่การวางแผนการตลาด การคัดเลือกสินค้าเพื่อนำมาโปรโมท มีทีมงาน tech พัฒนาแพลตฟอร์มอย่างต่อเนื่อง ทีม community มีการจัดอบรมและ live stream สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม Youpiker Youpik มีคลังสินค้าที่ใหญ่ กว้างขวาง เป็นระบบ และโลจิสติกส์ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีระบบการจัดการที่แม่นยำ มีการใช้เทคโนโลยี AI ในการแสดงผลของสินค้า และระบบคำนวณค่าคอมมิชชั่น การชำระเงินที่น่าเชื่อถือ และนโยบายการคืนสินค้าภายใน 7 วัน ทำให้สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้สูงที่สุด ใครๆก็เป็น Youpiker ได้ เพื่อรับเงินคืนทุกการซื้อ และรับค่าคอมมิชชั่น เมื่อโปรโมทสินค้าผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียสำเร็จ
ดูต่อนะคะ เมื่อไปไหน
นี้ผมจะมาบอกวิธีทำธุรกิจจริงจังกับแอป Youpik ครับ สวัสดีครับผมบอลนะครับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมทำออนไลน์มาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ทำมาหลายธุรกิจนะครับอยากจะให้ทุกคนดูให้จบนะครับรับรองคุณจะได้ประโยชน์แน่นอนครับถ้าใครยังไม่รู้จักแอป Youpik เนี่ยผมอยากให้ไปดูที่คลิปมุมขวามือข้างบนนะครับมันจะมีเป็นคลิปวิดีโอที่ผมทำมาบอกเกี่ยวกับ Youpik ว่ามันคืออะไรทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าคุณยังไม่เคยดูคลิกเลยนะครับสำหรับการทำ Youpik เนี่ยก่อนอื่นต้องบอกว่ามีหลายๆคนบอกว่ามันเป็นแอปแบบชวนคนแบบขายตรงอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับคือต้องบอกว่ามันมองได้หลายมุมนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่เรานะครับจะมองยังไงแล้วก็ทำยังไงนะครับโอเคครับมันมีคนที่แบบทำแบบชวนคนอย่างเดียวนะครับอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับแต่ว่าวิธีที่ผมจะบอกแล้วก็แนะนำเนี่ยก็คือวิธีการขายของจริงๆครับคือการสร้างธุรกิจจริงๆขึ้นมานะครับแล้วก็ข้อดีนะครับในการทำอย่างนี้คือมันจะยั่งยืนครับคือวันนี้นะครับเราไม่รู้หรอกว่า Youpik เนี่ยในการชวนคนเนี่ยมันจะมี limit หรือว่าถึงทางตันเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าเอาจริงๆนะครับการชวนคนหรือว่าการแนะนำคนเนี่ยมันมีจำกัดนะครับในเรื่องของทรัพยากรคนนะ
ฟัง พอหอมปากหอมคอนะคะ เป็นยังไงแน่เมื่อกี้เนี่ยเข้ามาประทันผู้ใดเข้ามาทันแน่นอ
คือคนเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาใหม่ทุกวันเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่ะ
มันต้องมีจุดหนึ่งนะครับที่ถึงทางตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะแนะนำนะครับแล้วก็เป็นวิธี
ปิดก่อน Youpik ใครๆทำไมต้องทำ Youpik ประสันว่าเพราะว่าช็อปบนมือถือของเรานะคะใครๆก็อยากจะได้แอปนี้แจกให้ฟรีๆนะทุกคนแจกแอปนี้ฟรีๆวันนี้ใครเข้ามาไลฟ์นี้เป็นผู้โชคดี นะคะเพราะได้ฟรีๆแอปนี้บนมือถือ ทำไมถึงแตกต่างกับแอปอื่นๆใช่ไหมคะทุกคนแตกต่างมากเลยเพราะ 1เราได้เป็นเจ้าของหุ้นส่วนนะเป็นเจ้าของสินค้าเป็นล้านล้านชิ้น สำหรับสวัสดีค่ะคุณฝันธรรมชาตินะคะยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวออกไปแชร์อีกสักก่อนเมื่อกี้นี้ เข้ามาแล้วออกไปแชร์กัน ใช่ไหมใช่ไหม นะ คนเข้ามาแล้วหรือสดหรือย้อนหลังนะคะ ไลฟ์นี้จะไม่ลบไปไหน นะคะ จะไม่ลบไลฟ์นี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโออยู่ ถ้าเกิดว่า ใครเข้ามาเจอไลฟ์นี้คือ ได้แอป บนมือถือไปฟรีๆนะคะ แอปนี้เราจะไปซื้อสินค้าบนมือถือของเรา จะซื้อแมสปิดปากใช่ไหมคะเราก็สั่งบนมือถือเรา อย่างแอปที่อื่น อาจจะ แพง และอาจจะ ไม่มีค่าส่ง หรืออาจจะ ค่าไม่มีคอมมิชชั่น อาจจะไม่มี มีแต่ส่วนลด แต่ สำหรับ Youpik แล้วนะคะได้หมดเลยค่ะ ได้ทั้งส่วนลดได้ทั้งค่า เปอร์เซ็นต์ได้ทั้งค่าคอมมิชชั่น ได้ทั้งเช็คอินรับเงินฟรีๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาไลฟ์นี้ ฟังนะคะ ฟังให้จบ ฟังให้จบเลยเพราะถ้าคุณไม่ฟังก็อาจจะไม่รู้ว่าครูออกมาพูดเรื่องอะไรนะคะ วันนี้เราก็มาพูดเรื่อง แอปนี่แหละค่ะ แอปเชิญชวนคน แบบไม่ต้องลงทุน ทำไมบอกว่าไม่ต้องลงทุนเหรอก็ ใครเล่นไลน์เล่นเฟซเป็นอยู่ใช่ไหม โทรศัพท์เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆทั้งนั้น เข้าไปโหลดที่ Play Store นะคะไปโหลด คำว่า Youpik เข้ามา กดเข้าไป ในระบบ พอเข้าไปในระบบแล้วทำยังไงต่อ ก็ใส่รหัสคำเชิญนะคะ ใส่รหัสคำเชิญเข้าไป พอใส่รหัสคำเชิญเข้าไปแล้ว ให้เราใส่เบอร์โทรของเราอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใส่เขาจะมี SMS มาฝากเข้าข้อความของมือถือของเราใช่ไหมเราก็ใส่ SMS นั้นเข้าไป แล้ว เราก็จะได้เป็น เจ้าของแอป บนมือถือนั่นเอง สามารถสั่งได้หมดค่ะในช็อปเนี่ยมี cushion มีแป้งมีอะไรทุกอย่างเลยแบบถูกๆราคาถูกๆไม่แพงนะคะ อย่างที่เขาขายถ้าเราไปซื้อตามร้าน อย่างตามห้างตามอะไรใช่ไหมคะก็199 บาท แต่ในแอป เดี๋ยวนี้79 บาทนะคะบวกค่าส่ง ประมาณ80 บาทนะ มีกล่องฮัลโหลฮัลหลา แล้วก็ชุด ใครที่อยากจะ ใช้เครื่องสำอางไม่ต้องไปเดินซื้อที่ไหนตามแอป ในบนมือถือของเรามีค่ะ250แต่ในแอปของเราเหลือเท่าไหร่เองเนี่ยชุดเนี้ย แค่69 บาทหรือ66 บาทนี่แหละ2ตัวเลยนะคะ อันนี้เป็น เซรั่ม อันนี้เป็นครีมทา หลังก่อนนอนนะก่อนนอนหรือว่าอาบน้ำ หอมหอม ถ้าเมียหอมผัว ถ้าลูกหอมแม่ ถูกยังกับอะไรดีทาหน้าไม่พอทาทั้งตัวเลยนะคะครู ถูกมากๆเลยแต่ถ้าไปซื้อที่ แอปอื่นถ้าเปรียบเทียบกันนะอย่างเราก็เป็นนักช็อป ใครเป็นนักช็อปฟังนะคะ หนึ่งเราช็อปแล้วเราไม่ได้เงินคืน ถ้าช็อปนี้ Youpik เนี่ย ฟังแล้วได้เงินคืนนะ เรารีบเปลี่ยนมาเอาเลยค่ะคุณขา นะคะถ้าเกิดว่า พอเราได้มาเป็น Youpik แล้วเราได้หลายช่องทางมากๆเลย จะซื้อก็ได้ค่าคอม ได้ส่วนลด ได้คูปอง ได้เงินฟรีๆเช็คอินรายวัน แต่ช็อปที่อื่นเราเคยช็อปแล้วอย่างมากก็ได้แค่ส่วนลด สมัครครั้งแรกเลย จะไม่มีค่าส่งให้เขาลดค่าส่งให้เราใช่ไหมคะทุกคนสวัสดีค่ะคุณปีชาจรนอกนะคะยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาแล้ว แชร์ไลน์นี้ออกไปนะคะแชร์ไลน์นี้ออกไปให้พี่น้องเราแล้วก็เพื่อนๆเราดูนะคะเผื่อเขาอยากจะได้แอปนี้มาอยากจะได้แอปนี้ไปอยู่บนมือถือของเราใช้จ่ายใช้ช็อปสบายๆบนมือถือไม่ต้องไปเสี่ยงข้างนอก ประหยัดเวลา 1. คุณอยากขาย ขายได้ 1 ไม่ต้องสต็อกสินค้าใช่ไหมคะ 2 ไม่ต้องซื้อไม่มีปิดยอดใดๆทั้งสิ้น 3 ขายได้ทุก 24 ชั่วโมง มีเวลาขาย เวลาไหนขายเขาไม่ได้บังคับเพราะเราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าล้านล้านชิ้นเลยค่ะทุกคนค่ะ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครผ่านเข้ามาแวะเข้ามาไลฟ์นี้ ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะแจกแอปโดยตรงค่ะ แอปฟรีๆมีโอกาสแล้วรับแอปไว้นะคะสมัครอย่างไรอะไรอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ทักแชทกัน ในเม้นใต้เม้นในไลฟ์สดนี้ ปิดไลฟ์สดก็จะเป็น วิดีโอนะคะก็จะทักแชทเข้ามาได้ใต้เม้นได้นะ การสมัครง่ายๆ ขอให้โหลดเข้ามาแล้วก็สมัครปึ้งเลย แล้ววิธีการที่เราจะทำธุรกิจนี้ ทำอย่างไร ล่ะ บอกไม่ต้องลงทุนทำไมถึงได้ เพราะว่าหนึ่ง เรามาเป็นหุ้นส่วนเขาแล้วเราไม่ต้องลงทุนเลยเพราะเราเป็นหุ้นส่วนแล้วเราสามารถขายของบนมือถือของเราได้ นะคะทุกคนพอ หนึ่งจะขายยังไง ขายไม่เป็น เขามีการสอนค่ะ มีการสอนว่าขายในแอป YouPick อ่ะ ขายยังไงโพสต์ยังไงสอนเขาจะเชิญคุณเข้าไปในห้อง ไลน์ลับและห้องกลุ่ม Facebook ของส่วนตัว ส่วนกลุ่ม นะคะ ถ้าใครไม่อยากเข้ากลุ่มไม่อยาก ทำธุรกิจนี้ เราก็เอาไว้ช็อป นักช็อปนะคะเอาไว้ช็อปตามสบายใจเฉิบเลยเรามีรายได้สนไหมสนไหมสนไหม สนละสิถ้าเกิดว่าเราไปช็อปที่อื่นไม่ได้ค่ะ ได้เหมือนกันแต่ไม่ได้ค่าคอม ได้แต่ค่า ส่วนลด ถ้าซื้อเยอะ ก็ได้ส่วนลดไปตาม เขาเรียกว่า โปรโมชั่นเขา นะคะช็อปเยอะเขาก็จะมีข้อความมาฝากเราคุณเป็นผู้โชคดี แต่ของเรานี่เป็นผู้โชคดี ทุกวันเลยเพราะเราได้เงินฟรีทุกวันทุกวันนะได้ทุกวันได้อย่างไรเข้ามาหา พวกเราสิคะ นะคะ ใครดู ไลฟ์นี้ จะเข้าใจ ถ้าดูกึ่งๆกลางๆไม่เข้าใจนะคะ แต่ก็ขอให้ กดแชร์ไปให้คนอื่นเผื่อคนอื่นเขาดูแล้วก็เข้าใจ เผื่อเขาเอาแอปนี้ไปใช้และเอาแอปนี้ไปทำธุรกิจ ต่อยอด การใช้จ่าย การมีรายได้ ของตัวเอง ช่วยเหลือ พ่อบ้านแม่บ้าน ใครทำงาน เป็นเขาเรียกว่าเสาหลักอยู่คนเดียว นะคะ หาเงินอยู่คนเดียวแต่เราใช้เรากินไหนเราจะเลี้ยงจ่ายค่าลูกค่านู่นนี่นั่นใช่ไหมแฟนเราหาอยู่คนเดียวสามีเราหาอยู่คนเดียวบางคน ภรรยาหาคนเดียว อ้าวมนุษย์แม่มนุษย์ป้า คือทำได้หมดนะคะมนุษย์แม่มนุษย์ป้ามนุษย์ย่ามนุษย์ยายแล้วคนอีกคนที่ เป็น ตกงาน หรือว่าเกษียณแล้ว อยากจะทำออนไลน์ อยากจะเรียนออนไลน์ สอนค่ะที่นี่สอนฟรีๆไม่ต้องเสียสักบาทสักแดงเดียวนะคะแต่ถ้า ใครวันนี้ครูแจกแอปแล้วไม่เอาแอปแต่อยากมาเรียน ก็คือเก็บค่าคอร์สคลาสค่ะแต่ถ้าใคร เอาแอปนี้ไปใช้แล้ว ฟรีค่ะคุณมีแต่ได้กับได้ค่ะ การเรียนมีเรียนอะไรบ้างนะ1เรียนโพสต์ การขาย โพสต์ยังไงขายยังไง แต่งรูปแต่งภาพ แต่งรีวิวให้น่าขายให้น่าซื้อ ถ้าคุณไปเรียนคุณก็เสียตังค์ ไม่ว่าทำอะไรทั้งสิ้น ตัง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  เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหมค่ะเขาจะเรียกหาเงินหมดเขาไม่ฟรีเหมือน สดๆช่องไลฟ์ช่องนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนตัดต่อรูปสวยงาม เอาแอปครูไปใช้ แล้วปักหมุดเข้ามา เดี๋ยวจะเชิญเข้าไปในไลน์กลุ่ม นะคะเรียนไปพร้อมๆกันถ้าใครไม่สนใจแอปแต่อยากจะเรียนตัดต่อรูปอยากจะเรียน วิดีโออยากจะเรียนตัดภาพตัวเองสวยๆกับ แฟนตัวเองกับลูกของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ คิดค่าคอร์สคลาส ก็ไม่แพงนะคะยุคนี้เพราะว่า แต่จริงๆแล้วว่าคลาสหนึ่งก็ 1,599 นะแต่กับครูไม่ถึงค่ะแค่99 บาทเท่านั้นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าใครเข้ามา เอาแอปครูไปใช้แล้ว คนนั้นได้สิทธิ์เรียนฟรี ทันทีนะคะอ้าวแอปนี้แจกฟรีเรียนก็ฟรีใครอยากจะทำธุรกิจเข้ามาเรียนรู้ใครไม่อยากทำอยากจะช็อปเฉยๆก็เอาแอปครูไปใช้ได้ โพสต์ได้ไหมได้แชร์ได้ไหมได้ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดกฎหมายไม่โดนจับนะคะ ตอนแรกที่ครูเปิดไลฟ์เข้ามาใช่ไหมครูเปิด คลิปวิดีโอ เล่าเรื่องราว นะคะเรื่องราวอันนี้ราว <laughs> เรื่องราวให้ฟังว่า แอป Youpik เป็นไปมาอย่างไรนะคะถ้าใครย้อนต้นๆดูจะได้ฟังคลิปจะได้ฟัง ให้เข้าใจง่ายขึ้นกว่านี้นะคะแต่แอป Youpik นี้บอกได้เลยค่ะว่าคุณเข้ามาแล้วคุณได้ไปแล้วคุณมีแต่ได้กับได้กำไรนะคะ แล้วสินค้าทุกๆชิ้น ลด ถ้าอันไหนไม่ลดถ้าอันไหนแพงเราก็ไม่เอาเรามีสิทธิ์เลือก และเรามีสิทธิ์เลือกที่จะขาย ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ คุณต้องใช้เงินแสนเงินหมื่นเงินแสนถ้าครูจะขาย เซรั่มกับครีมเนี่ยครูต้องไปซื้ออย่างละโหลอย่างละโหลมาใช่ไหมคะ แล้วขายไม่ออก ของก็ จม ใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าสต็อกบวมทุนจมนะคะถ้าอยากจะได้มัคคาร่า ก็ไปซื้อเป็นโหลๆมา ซื้อเป็นโหลๆมาอย่างละโหลเลยซื้อลิปสติกมาอย่างละโหลเลยเขาถึงจะขาย ให้เราเราถึงจะได้กำไร แป้ง ก็ซื้อมาเป็นลังๆถึงจะได้กำไร แมสปิดปากเนี่ยซื้อมาเป็นลังๆ ถึงได้กำไร แต่นี่เราจะขายเป็นชิ้นๆเป็นอันๆได้หมดเรามีสิทธิ์เลือกเพราะเราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า นะคะ อยู่ใครอยู่เบื้องหลังละอาลีบาบาแจ็คมาเขามา ร่วมด้วยตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่า จะหลอก ว้ายทุนก็บ่ได้ออก ออกก็ออกนิดหน่อยบ่ถึงพันนี่ มาสิมาย่านตัวแท้ เนาะจะไปย่านเถาะ อันนี้ ครูก็ออกมาบอก ออกมาแนะนำสุขูสุคนให้รู้ไว้ว่ายังมีแอปดีๆแอปที่ จ่ายเป็น และเห็นเงินไว คือแอป Youpik ฝากไว้ด้วยนะคะเข้าไปที่ Play Store ไปโหลดเข้ามานะคะ โหลดคำว่า YOU PIK Youpik สีแดงๆขึ้นมานะก็จิ้มไปโลด จิ้มแล้วก็เข้าสู่ระบบใส่เบอร์โทรเราใส่รหัสของครูนะ290885ชื่อสมายเข้าไปปึ้งเลย พอเข้าเสร็จแล้วเราก็ใส่เบอร์โทรอีกหนึ่งครั้ง จะมี message มาแล้วเราก็ใส่ที่ข้อความที่รหัส5ตัว6ตัวนั่นแหละเข้าไปก็ชแวบเป็นชื่อเราเราก็มีสิทธิ์ช็อปได้สบายเลยนะทุกคนค่ะวันนี้ต้องขอ จบไลฟ์ก่อนนะคะ บ๊ายบาย